เพื่อนๆได้ยินเสียงซ่าไหมครับ นี่คือผลพวงจากที่ฝนตกหนักเมื่อคืนครับ เราอยู่ที่ย่านพลูตาหลวงเขตสัตหีบแต่ว่าเขตนี้จะติดภูเขานะฮะ ตอนนี้ก็ได้อาศัยลำรางลำนี้นะฮะ ที่เป็นตัวช่วยในการระบายน้ำ ที่ลงมาจากภูเขานะครับ ปกติแล้วเราอยู่มา2 ปีไม่เคยได้ยินเสียงซ่าของน้ำอย่างนี้นะครับ วันนี้นะครับเป็นวันแรกที่ได้รับผลจากเมื่อคืนนี้ที่ฝนตกลงมาอย่างหนักมาก นะครับ ก็ทำให้น้ำบนภูเขานั้น นะครับได้หลั่งไหลลงมานะครับแต่ดูจากสีน้ำแล้วเห็นไหมครับ สีน้ำแล้วไม่ได้แดงเถือกมากนะครับก็แสดงว่า บนเขานั้นก็ยังมี ป่าไม้มีต้นไม้อยู่เยอะนะครับ อันนี้ให้ดูนะครับลักษณะของลำรางที่เป็นตัวระบายน้ำนี่จะมีเสียงซ่าอย่างนี้นะครับเมื่อเช้าตื่นมานึกว่าท่อประปารั่ว นะครับก็มาเดินดูปรากฏว่า น้ำที่ลงมาจากภูเขาวิ่งผ่านลำรางนี้นะครับ เดี๋ยวไปชมตรงทางด้านท้ายน้ำกันครับ เนี่ยจากจุดนี้ออกมาเห็นไหมฮะ ก็จะเป็นทางตัดผ่านหน้ารีสอร์ทไป นะครับ จุดนี้เราก็วางท่อไว้ เนี่ยแนวใต้ดินนี่เราวางท่อไว้นะครับ วางท่อไว้เป็นระยะเพื่อที่ให้น้ำมัน ไหลแล้วก็เราได้ใช้ประโยชน์ บริเวณพื้นผิวด้านบนนี้ เดี๋ยวไปดูกันครับ น้ำแรงมากนะครับ ก็น่าเป็นห่วงว่าถ้าเกิดว่า สถานการณ์น้ำฝน นะครับจากนี้ไป เย็นออกพรรษา ถ้ายังมีอีกหลายลูกก็ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ตามถิ่นต่างๆนี่ก็น่าเฝ้าระมัดระวังนะครับอันนี้เห็นไหมฮะ ปกติแล้วลำรางนี้ ที่เรามาอยู่2 ปีไม่ค่อยมีน้ำอย่างนี้ครับวันนี้น้ำ ที่ลงมาจากภูเขาเยอะมาก นะฮะน้ำก็ออกแดงนิดๆแต่ว่าไม่ได้แดงเหมือนตาม เขตที่เป็นภูเขาหัวโล้นต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูบริเวณที่เป็นยอดเขาฮะยังมีความเป็นป่าไม้อุดมสมบูรณ์อยู่เดี๋ยวจะให้ชมนะครับ นี่ฮะอันนี้ก็คือลักษณะของภูเขา ที่อยู่รอบๆเรานะฮะข้างบนก็ยังมีป่าไม้อยู่เยอะ นะครับก็เป็นตัวช่วยซับน้ำแล้วก็ ลดความแรงของน้ำที่ลงมาจากภูเขา นะครับนี่คือข้อดีของป่าไม้ที่เกิดขึ้น ตามธรรมชาติบนภูเขาต่างๆนะครับ เพื่อนๆที่อยู่ในเขต ที่เป็นธรรมชาติอย่างนี้ฮะช่วยกันดูแลกันนะครับ อย่าให้ ป่าไม้ที่อยู่บนยอดเขามันหายไปนะครับ ว่าไม่งั้นน้ำมันจะหลั่งไหลลงมาเร็วมากเลยอะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือข้างบนนี้ ยังมีป่าไม้อยู่เยอะมากเลยนะครับหนาแน่นไม่ใช่ภูเขาหัวโล้น นะครับเพราะฉะนั้นน้ำมันก็จะมาตามทางของมันแล้วก็มาตามลำรางที่เราเห็นเมื่อต้นรายการนะครับ น้ำเยอะมากเลยปีนี้เป็นปีแรกที่ผู้จัดรายการ นะครับได้เห็น น้ำวิ่งผ่านลำรางเพราะปกติเราเคยได้ยินมานานแล้วว่าน้ำจะลงมาจากภูเขาเยอะแล้วก็แรงมากนะครับวันนี้เป็นครั้งแรกนี่อาจจะยังไม่ให้แรงที่สุดด้วยครับซึ่งไอ้แรงที่สุดนั้นเราก็ยังไม่อยากจะเจอนะครับ ก็ ไม่ทราบจะอย่างไรเดี๋ยวเราดูเหตุการณ์กันต่อไปครับ ก็บอกปีนี้มีอีกตั้งหลายเป็นร่วม10ลูกนะครับ ฝนฟ้าต่างๆเมื่อคืนท่านก็ตกลงมาอย่างหนัก <laughs> นะครับอันนี้ก็รายงานมาจากที่หน้ารีสอร์ทนะครับ Good Time Villa นะครับเขตพลูตาหลวงซึ่งเป็นเขตที่มีภูเขา นะครับล้อมรอบอยู่นะครับนี่ก็คือบรรยากาศสถานการณ์ของน้ำ ที่ไหลผ่าน บริเวณ ใกล้เคียงกับที่รีสอร์ทนะครับ น้ำแรงมากเลย จุดนู้น นะฮะจุดที่เราเห็นเป็นตรงท่อตรงนี้เป็นการเป็นจุดหักด้วยนะครับน้ำจะไหลวนแล้วก็จะเข้าไปกัดถนนด้วย นะครับเดี๋ยวก็คงจะต้องบอก อบต.ให้เข้ามาพิจารณามาดูแลกันอีกทีหนึ่งว่าจะจัดการอย่างไร น้ำไหลลงมาจากภูเขานะครับ ถือว่าแรงมากเลยนะครับปกติแล้วเราก็อยู่กันมานานที่นี่ประมาณ2 ปีนะครับให้ฝนชุกขนาดไหนเราก็ไม่เจอขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่บริเวณท้ายน้ำกันครับท้ายน้ำในส่วนที่เรายังพอติดตามดูได้นะครับไปดูกันครับ นี่จุดนี้นะครับ ก็เป็นลำราง จุดนี้ก็เป็นลำรางที่อยู่ใกล้เคียงกับที่อยู่ของเรานี่แสดงว่าเมื่อคืนนี้อันนี้ดูลักษณะน้ำที่ลงมาเห็นไหม ดูต้นหญ้าดิครับ เห็นไหมฮะ นี่แสดงว่าเมื่อคืนนี้น้ำลงมาบนถนนนี่เยอะมากเลยใช่ไหมครับเนี่ยโอ้โห ดูต้นหญ้านี่ฮะ ที่เอ็นราบเนี่ย ต้นหญ้าที่เอ็นราบจากจุดนี้ลงไปเห็นไหมฮะ นี่เราก็เพิ่งสังเกตเห็นนะครับเนี่ย โอ้โห ต้นหญ้าเอ็นราบลงไปข้างล่างเลย เห็นไหมครับ แสดงว่าน้ำวิ่งผ่านถนน โอ้โหน้ำวิ่งผ่านถนนครับ เห็นไหมครับนี่ แสดงว่าเมื่อคืนนี้น้ำเยอะกว่านี้ด้วยนะครับเนี่ย เห็นไหมฮะเห็นวัชพืช ชุดนู้นไหมครับ เนี่ยแสดงว่าน้ำเมื่อคืนเยอะกว่านี้ด้วย นะครับโอ้โหเมื่อคืนนี้เราไม่ได้ลุกมาดูนะครับมาดูตรงนี้กันครับ โอ้โหตายเลยตายตายตาย นี่ชุดนี้ที่เป็นกอหญ้านี่หลุดลงไปทั้งชุดเลยครับ ชุดนี้ที่เป็นกอหญ้าหลุดไปทั้งชุดเลย มาดูกันครับจุดนี้ นี่แสดงว่าเมื่อคืนนี่น้ำแรงมากเลยน้ำมาบนถนน แสดงว่าน้ำวิ่งจากบนถนนนะครับ น้ำไหลจากบนถนนลงไปข้างล่างเมื่อคืนนี้เราไม่เห็นนะครับ เพราะว่ามันดึกมากเราก็นอนอยู่ในห้องแอร์ด้วยเงียบนะครับแต่รู้ว่าฝนตกแรงมากแล้วกันแหละ นะครับนี่ฮะจากจุดนี้ เห็นไหมครับ จุดนี้คือวัชพืชต่างๆนี่ถูกแรงพัดของน้ำซัดลงไปข้างล่างหมดเลย นะครับนี่เป็นอย่างนี้เดี๋ยวไปดูจุดท้ายครับ จุดท้ายเป็นอย่างนี้ นี่แหละฮะจุดนี้ไงที่เขาบอกเป็นจุดหัก เห็นไหมฮะ จุดหักน้ำมันไปแล้ว มันมาหักตรงนี้ นะครับ หักจุดนี้แล้วมันก็ซัดเข้าไปในนี้ครับ นี่ถนนก็ทำท่าจะขาดเห็นไหมฮะ ถนนตรงนี้จะขาด โอ้ย น่ากลัวครับน่ากลัว เดี๋ยวให้อบต.มาดูด่วนแล้วครับเนี่ย ไม่งั้นถนนขาดจะแย่เลยครับ นะครับ ตรงนั้นเขาวางท่อไว้ ตรงนั้นวางท่อไว้ขวางน้ำด้วยนะครับเห็นไหมฮะ ตายเลยอย่างนี้ พอตรงนั้นขวางน้ำปุ๊บน้ำมันก็ไปไม่ได้มันก็แทงย้อนกลับมาทางด้านนี้เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ แทงย้อนกลับไปทางด้านนี้ โอ้โหปีนี้น้ำเยอะครับเพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้อง ที่อยู่ตามใกล้ธรรมชาติป่าไม้ภูเขา ระมัดระวังดีๆกันนะครับ โอ้โห ดีนะที่ไม่ได้ตื่นมาเห็นเมื่อคืน เห็นไหม ต้นหญ้าอย่างนี้ราบลงมาเลยแต่ว่าน้ำเยอะมากเนี่ยพัดไหลนองลงมานี่เลย โอ้โห ก็คอยติดตามสถานการณ์กันต่อไปครับ น้ำปริมาณฝน นะครับท่านจะหยุดอยู่แค่นี้หรือว่าจะมาเพิ่มเราจะได้เตรียมตัวระมัดระวังเตรียมความพร้อมไว้นะครับ โอ้โหสุดยอดมากเลยนี่แถบนี้ <laughs> วัชพืชกอหญ้าเราไม่ต้องฟันเลยครับหล่นลงไปข้างล่างเลย เพราะว่าดินมันเละครับ พอดินเละปุ๊บเขาก็มีที่เกาะก็หล่นลงไปข้างล่างถ้ากระจุกเลยเห็นไหมครับ นี่เราก็เพิ่งสังเกตเห็นนะนี่ นะครับ สถานการณ์น้ำ นะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณที่ตั้งของรีสอร์ทพูลวิลล่าเรานะครับ ก็จะอยู่ห่างจากภูเขาประมาณสัก ร่วมๆกิโล2 กิโลนะครับประมาณนี้ แต่ว่าน้ำที่ลงมานี่วันนี้ก็ถือว่าโอ้โหเยอะมากเลย นะครับวันนี้สถานการณ์น้ำ ครับ ตอนนี้เราก็เดินกลับมา ที่เก่านะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดลำราง นะครับที่บริเวณหน้ารีสอร์ทเรา นะครับ จุดลำรางหน้ารีสอร์ทเรา ก็ยังเห็นว่ามันมี บางสิ่งที่ไปขวางกั้นทางของน้ำอยู่เหมือนกันเห็นไหมครับ ทำให้น้ำไหลย้อน ไหลวนตรงนี้ แต่ก็เล็กๆครับไม่มาก สุดยอดเลยครับ ดูแล ความปลอดภัยซึ่งกันและกันนะครับเพื่อนๆ ที่อยู่ตามสถานที่ต่างจังหวัดนะฮะใกล้ๆกับ ภูเขาแม่น้ำลำคลองต่างๆนะครับโอ้โหสถานการณ์น้ำปีนี้ นะครับ คอยติดตามกันครับไม่อยากคิดเลยครับ นะครับก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันระมัดระวังนะครับ สถานการณ์ฝนและก็น้ำปีนี้อาจจะไม่น่าไว้วางใจเท่าไหร่ในอีกหลายพื้นที่ที่ยัง ไม่ได้รับผลหรือกำลังจะเจอนะครับ ก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องรายการ Jackyfreestyle ด้วยนะครับ พักนี้เราติดงานสังคมเลยไม่ได้ออกทำรายการท่องเที่ยว นะครับแต่ว่ามีคลิปเก่าอยู่เยอะเดี๋ยวคง เสร็จงานแล้วเราก็คงจะได้อัปโหลดคลิปการท่องเที่ยวต่างๆนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามกดแชร์ให้กับช่องรายการ Jackyfreestyle ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับสวัสดีครับ